มันจะได้อะไรครับ ได้มา2กล่องกล่องละพัน
อันนี้กล่องเบาที่สุดนะครับ
สุ่ม กล่องสุ่มตัก เขาบอกมีสองกล่องกล่องหนึ่งเบากล่องหนึ่งหนักดูว่ามีอะไร
อันนี้หนักนะครับอันนี้เบาแกะกล่องเบาดูก่อน
แรกเลยนะครับ แรกจะเป็นทองครับ ขนม พริกทอดพริกทอดก็จะมี เขาบอกวันหมดอายุมันเพี้ยนใช่ไหม
ใช่
อยู่ไหนไม่รู้ แล้วก็ อะไร เป็น ข้าวไก่ผัดขิง ที่สอง อันนี้จะเป็นผิวสวยออร่าครีม นี่ก็จะเป็น มีดอะไรน่าจะเป็นน้ำหอมมั้ง น้ำหอม เป็นน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าพิมรี่พาย
น้ำปลาร้า อันนี้ก็จะเป็นลิปสติก อันนี้ก็จะเป็นครีมอีก อันนี้จะเป็น
อันนี้
อะไรกีวีนะ
บำรุง
อาหารบำรุงมั้ง ก็จะมีใบเสร็จมาให้ว่า ได้อะไรราคาเท่าไหร่ ถามว่าไฟเบอร์250 380
อันนั้นกล่องเขียวๆไฟเบอร์
นั่นแหละไม่มีทองนะครับ
นะ
ผ่าน
ที่ได้ก็ประมาณนี้
ไปกล่องที่หนึ่ง
อันนี้กล่องหนักนะครับกล่องหนัก
อันนี้กล่องที่สองอันนี้กล่องหนักหน่อย ไม่รู้ว่าจะได้อะไร เปิดมาก็ทองเลยนะครับ
ทองเลย
อันนี้จะเป็น ครีม อะไรไม่รู้นะเอานี่ก่อน พริกทอดนะ
พริกทอด2ถุงเลยนะครับ
ทอด2ถุงก็ได้มากกว่านั้นอ่ะอันนั้นได้ถุงเดียวอันนี้ได้2นี่ก็จะเป็นกระดาษทิชชู่เปียก แล้วก็ นี่อะไรเนี่ย
สเปรย์ครีม
สเปรย์อะไรนะคลาสสิกอะไรเนี่ย โอ้อะไรก็ไม่รู้วิตามินอี แล้วก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นพรม รองนั่ง ด้านล่างก็จะมี น้ำปลาร้า1ขวด
น้ำปลาร้าอีกแล้ว
ครีม1ขวด
นี่แหละตัวหนักน้ำปลาร้ากับครีม
โอเค
มา
ไม่มีทองนะครับ
ไม่ถูก